สวัสดีคร
สัวัสดีคร
บ
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พวกเรา Channel Fanboy
<laughs>
เราต้องเปิดตัวให้อย่างยิ่งใหญ่เพราะว่ามีคอนเทนต์อันยิ่งใหญ่ ที่เขาบอกว่าสี่เรื่องสี่รส
อืม
ที่เราทำไปแล้ว
อ่า อืม
teaser เนาะและเราก็ทำอีกคลิปหนึ่งเหมือนกันนั่นก็คือ
อืม อ่า
Official Trailer ของสงครามผู้จัดการ
อืมซึ่งก็โอ้มันหยดเสด็จ
อืม
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอัน Official Trailer ที่เพิ่งออกมาเหมือนกันนั่นก็คือคู่จิ้นใหม่
อือหือ อืม
มา เขาบอกว่าอันนี้เป็นสี่เรื่องถูกปะสี่เรื่องสี่รสที่จะตีแผ่เบื้องหลังของวงการวายอันนู้นเป็นเรื่องผู้จัดการไปละอันนี้เป็นตัว
อืม อืม อืม
อืม
ของคู่จิ้น
ของนักแสดง
เป็นคู่จิ้นใหม่
เราไม่รู้ว่าอีกสองเรื่องอะไร
ก็คืออาจจะแบบว่านิวแบบว่าเพิ่งจะประกบคู่กันหรือว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่อะไรประมาณนี้ป่ะ
อ่าเดบิวต์ใหม่เลยอย่าง
ใช่
อ่
เงี้ยเหรอ
ใช่เราจะได้มาดูกันว่าเฮ้ยเบื้องหลังของคู่จิ้นคู่วายเนี่ยมันมีอะไรยังไงกันบ้าง
า
มันจะเป็นแบบไหน
อืม
สิ่งที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนก็ได้
อืมอืมอืม
อืม
ไปดูกันไหม
ป่ะ
ไป
อ่ะน่าสนใจมาก
ปั้นทำยังไงเหรอแฟนคลับถึงได้เปย์ปั้นเยอะขนาดเนี้ย
ซีซั่นนี้ฉาก NC มันจะไม่เยอะไปหน่อยเหรอคะคุณพิพัฒน์
ถามจริงไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
มึงมันแค่เซ็กบ่
ไหวปะไม่ไหวพี่เลื่อนได้นะ
ไม่เป็นไรเลยครับผมทำได้ครับ มึงเคยอ่านไหมที่คนเขาด่าว่าซีรีส์มึงอ่ะห่วย
สรุปนี่เซ็กการแสดง
ถามจริงๆเหอะว่าคุณอยากกดไลค์อยาก service แฟนคลับอะไรขนาดนั้นวะ
กูดูแลมึง กูชมมึง ทุกอย่างที่กูทำอ่ะทำมาจากตัวกูหมดอ่ะ
ถ้าคุณมีสมองจริงก็หัดคิดบ้างดิ คุณคิดว่าคุณจะเป็นคู่จิ้นไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
มึงแคร์ชิบหายเลยคนในเน็ตนั่นน่ะ มึงแคร์ตัวเองบ้างไหม
คือเราแค่เหนื่อยแล้วอะรู้สึกเหมือนเราทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะ
อย่าเก็บมันเอาไว้ ร้องมาไม่ต้องอาย มันอาจทำให้ใจ
พอเรา service เราก็โดนด่า
ของเธอได้ระบาย
พอเราไม่ service เราก็โดนด่า
หยุดเรื่องราวร้ายๆที่ผ่านมา
ถ้าเราหยุด
ให้ใจเธอหยุดพัง
แค่นี้อะ มันจะเป็นยังไงวะ
เฮ้ย
แล้วการเป็นคู่จิ้นเขาอยากให้กูเป็นแบบไหนวะ
ทะเลป่ะตะเกีย
อู้
2 สิงหาเหรอ
2 สิงหา
จาก Official Trailer คาดเดาไปทางไหนได้บ้าง
เฮ้ยฉันว่าอันเนี้ยเหมือนมัน ค่อนข้างที่จะเรียวเหมือนกัน ในเรื่องของ คู่จิ้นที่เขาต้องเผชิญกับ
กระแส
การทำงาน
อืมอืม
กับโลกโซเชียลกับอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องมีแบบการขาย service อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าทุกวันนี้เราก็เห็นกัน ในโลกออนไลน์ตามทวิตเตอร์บ้างอะไรบ้างที่บอกว่าเออคู่นี้
อืม
service คู่นั้นไม่ service แล้วก็มีการบูลลี่ ม
อืม
ีคอมเมนต์อะไรกันแบบต่างๆนานา
อันนี้เดี๋ยวนะคือถ้าดูไม่ผิดอ่ะเขาเปลี่ยนคู่เหรอ
คนละคู่คนละคู่
หมายถึงว่าคำว่าคู่จิ้นใหม่อ่ะก็คือคนหนึ่งอ่ะเคยมีคู่เดิมอยู่แล้วก็สลับคู่ใหม่มาเหรอหรือว่ายังไงอ่ะ
เหมือน
เออ
เหมือนเดบิวต์ใหม่ทั้งคู่ป่ะ
ใช่
อ๋อเหรอ
เหมือนเดบิวต์ใหม่คู่นะปาย
อืมแล้วก็
ฉันเข้าใจว่าเดบิวต์ใหม่ทั้งคู่
คู่ที่อยู่มาก่อนหรือคนที่อยู่มาก่อนมาบูลลี่เหรอที่แบบว่าซีรีส์มึงห่วยอะไรเงี้ย
อืม อารมณ์นั้น
เอ๊ะ อืมคิดว่าอย่างนั้นนะดูจากตัว trailer ที่เขาบอกนะ
อืม
อืมเพราะว่าอย่างเมื่อกี้เห็นนะคือมันเหมือนจุดสตาร์ทอะเนาะว่ากว่าจะมาเป็นคู่จิ้นกันได้จะต้องผ่านอะไร
อืม
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอพูดถึงเรื่อง service มันก็มี NC มันก็ต้องมีอะไรต่ออะไรเข้ามา
อืม
ใช่
แล้วมันก็อาจจะไม่ลงตัวแต่ในลึกๆนั้นก็แอบ มันก็แอบเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนแอบมีความเป็นคู่จริงเล็ก
เออ
อืม
เออเห็นปะ
ใช่
เพราะมันมีบางคำพูดมันมีฉากบางฉากที่เราเห็นใน teaser อันนี้ไอ trailer อันเนี้ย มันก็ให้เห็นถึงความรู้สึกว่าเฮ้ย มันมีความรู้สึกจริง เกินจิ้น
อืม
ทีนี้เราแอบเห็นไหมว่าเด็ก คู่เนี้ยมีไปรับงานเอ็นเหรอ
เออเห็นแวบหนึ่งเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีความสัมพันธ์กับผู้จัดการด้วยปะ
แล้วก็ แวบหนึ่งเหมือนกัน
เออ
แต่อาจจะไม่ใช่งานเอ็นหรือเปล่าหรือยังไง อะไร เพราะว่าเขาตัดมาให้เราดูแบบฉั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 บ
มันฉับฉับฉับไปนิดนึง
อืมแต่
มันเลยแบบจับได้แค่อย่างละนิดอย่างละหน่อย
โอ้โห เข้มข้นนะเอาจริง
แต่เรื่องเนี้ยต้องบอกว่า
วงการมายาอีกแล้วอะ
น่าสนใจส่วนตัวเลยนะส่วนตัวน่าสนใจเพราะอะไรเพราะว่า ปกติเรามองจาก ในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับ มอง
มองเข้าไป
ศิลปิน
อืม
ใช่แต่อันเนี้ยเราจะได้ดูในวิวของศิลปิน
Inside Out มองจาก เออเป็นมองไป
ตัวของศิลปินเองอะว่าเขารู้สึกยังไงเขากำลังมองยังไงกับ แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
อืม
น่าสนใจอะ
อืม เนาะมันทำให้เราย้อนกลับไปนึกถึงละครเมื่อก่อนเรื่องเมืองมายาเลยเธอ
ดีนี่เหรอ
อืม
<laughs> ดีนี่
ดีนี่ดีนี่
<laughs>
ทุกอย่างคือการแสดงจ้ะ
เออเออ จริงอ่ะ
เนาะ
เฮ้ย
มันก็
เข้มข้นอ่ะดูแล้วท่าทางจะเข้มข้น
คือ รอดูนะพอแค่ trailer สองอันที่เราทำนะ
อืม
โหดโหดทั้งนั้นเลยนะ
ใช่
โอ้ยเรานึกไม่ถึงนึกไม่ออกเลยเนอะว่าอีกสองเรื่องมันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร
โอ้ เออ
อืม
คือนี่แค่สองปีกเองนะก็เห็นไหมปีกหนึ่งผู้จัดการปีกหนึ่งนักแสดง
อืม
มีปีกแฟนคลับไหมอะ
อีเออ
วิ
เห็นไหม
น่าสนนะ
เออ ตามติดชีวิตติ่งเนี่ย
ก็ต้องรอติดตาม รอติดตามรอติดตามเชียวละ
โอ้
โอ้เนาะเนาะ
ซึ่งอันนี้ก็
อีก
นักแสดงมากฝีมือเนอะ
เยอะ อืม
เยอะมากน้องๆนักแสดง รวมถึงรุ่นใหญ่ โอ้โหการันตีความแซ่บ
พี่ต่ายเพ็ญพักพี่ดีชนานาเธอ
จริงจริงจริงแต่ละคน
ความ อื้อหือ
ได้แต่ซื้อปาก
โอ้โห ใช่
น่าดูมากแล้วก็
อืม
พวกเราก็จะติดตามแน่นอนนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้
อืม
นะครับโอเค
เรื่องอืม
เรื่องคู่จิ้น ใหม่
War of Y คู่จิ้นใหม่
ใช่ใช่งั้น
ใช่ เริ่มตอนแรก
วันนี้ 2 สิงหาคม
2สิงหาคมนะจ๊ะ
ทาง
ทาง AS
AIS Play
เอส
Play
เวลา
เพล
และจะมา
3ทุ่มนะ
เท่านั้น
กันทุกวัน
ครับ
ด้วยนะ
อังคาร3 ทุ่ม
ถูกต้องถูกต้องหรือว่า
ตามไปดูกันได้
ถ้าใครมีข่าวอัปเดตอะไรยังไงนะครับฝากมาบอกเราหน่อยเนาะเพราะว่าที่มีคนมากระซิบเรื่องของตัว Official Trailer ว่าออกมาแล้วอ่ะที่เป็นแยกตอนก็เพื่อนๆนี่แหละมากระซิบบอกเรา
มา
ใช
ว่าเฮ้ย
บอกเราก็รีบมาดู
ออ่กแล้วนะมันดูได้เราก็ต้องรีบตามมานะครับแล้วก็ถ้ามีข่าวและอัปเดตนะครับเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็บอกเราได้เลยนะครับยินดีที่จะติดตามแล้วก็สนับสนุน
เออ
ทุกฝ่ายต่อไปนะครับ
ใช่ก็แจ้งเราหรือบอกคุยกับเราได้ทุกช่องทางเลยเนอะเรามีทั้งแบบ YouTube Channel Twitter Facebook
IG
IG TikTok
ครับผม
ได้หมด
ได้หมดเลยโอเคงั้นเอาเป็นว่าคอนเทนต์นี้เราลากันก่อนเนาะ
อืม
แล้วก็กลับมาเจอกับพวกเราได้นะครับ Channel Fanboys ในคอนเทนต์หน้านะครับแล้วก็ War of Y มีอะไรอัปเดตพวกเราก็จะตามติดตามนะครับ
ครับ
โอเควันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
บาย
ย